ฟลูบาเยิร์นเสือใต้ล่าสุดที่โคตรสวยครับวันบุยเตนตัวใหม่ล่าสุดครับฟิลิปลามโลธามัตเทอุสครับด้านขวาเดวี่ด้านซ้ายครับคิมมิดแล้วก็เซโรเบโตกลางรุกมูเซล่าครับลิเบลลี่หน้าเป้าโรมินิเก้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมฟลูบาเยิร์นเสือใต้ล่าสุดที่โคตรสวยครับของจานนีโอขอบคุณมากๆครับที่ให้เกียรติดูครับประตูนอยเออร์ครับแผงหลังเนี่ยวันบุยเตนตัวใหม่ล่าสุดครับฟิลิปลามโลธามัตเทอุสครับด้านขวานะเดวี่ด้านซ้ายครับคิมมิดแล้วก็เซโรเบโตเอ้ยเขาพร้อมแล้วแป๊บหนึ่งกลางรุกมูเซล่าครับลิเบลลี่ นะครับโอ้ยโอเคแต่สำรองว่าจะแนะนำอ่ะแนะนำตัวจริงก่อนแล้วกันนะสำรองประมาณนี้ครับอาจจะไม่ครบเท่าไหร่มีปิซาโร่ด้วยนะครับหน้าเป้าโรมินิเก้ครับขวาเฮอร์เนสเข้ามาแล้วขอกดไลค์ให้กับจานิโอหน่อยแล้วกันนะครับมาลุย
Temperatures are kind as well.
ฝากกดติดตามด้วยทุกคนแพ้ชนะเสมอไม่รู้
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ครับแต่เป็นเกียรติมากๆที่ได้ เจอ กับฟูบาเยิร์นแบบนี้ ใครมีก็คอมเมนต์ มาครับสวยๆนี่
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
นะครับคือแบบ สิ่งที่
It surely must be.
ผมทำมานะผมชอบมากนะครับเวลาเล่นเกม ซีมสวยๆแบบนี้สวย
Scenes here, a sea of team colours, phones ringing.
cut back โอ้โห
Great chance!
โอ้โห เกือบดี
I think that's offside.
โอ้โหทำนะ
Yes, it is.
ผมอึ้งแหละ cut back โอ้โหโคตรไกลอ่ะ ผมมาแบบ cut เบาๆไปข้างในอ่ะ เอ้ยมาเว้ยขอบคุณสำหรับการกดไลค์กับติดตามด้วยนะครับ มา อาร์เซนอลของผมก็กำลังสร้างอยู่นะครับอาจยังไม่สุดเท่ากับคนที่ผมเคยเห็นผมเคยเห็นหลายๆคนนะครับสุดกว่าผมเยอะอาร์เซนอลนะครับแต่นี่คือบาเยิร์นที่สุด ที่สุดที่ผมเคยเห็นตั้งแต่ตอนนี้นะครับตอนนี้อัดอยู่สวย นี่แหละครับความเร็วสูงมาร์ติเนลลี่ ฟิลิปลามร้อยสี่นะครับบอกไว้ก่อน นี่เอ้ยออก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 โอเค ลิเบรี่ร้อยสาม เอาเชื่อผมปะ ขนาดฟิลิปลามยังมา ผมนี่โคตรเชียร์ยันล็อบเบนเลยทุกคน ฟิลิปลามมาได้ผมว่าล็อบเบนก็มีสิทธิ์เหรอวะ โอเค เอ้ยจานฟาวดิครับโอ้โหตัดฟาวอย่างนี้ นี่ครับ สวยนะผมว่าผมวันวิเตนนี้ไม่รู้จะชมยังไง <laughs> คือตัวใหม่อ้าวเท้าขวาแป๊บหนึ่งนะ อ่ะจานบีเลยครับลูกพี่บีเลย เน้นๆมาปัดเล็กน้อยโอ้โหเยอะเกิน <laughs> กาจะแบบให้โค้งๆไปไกลแล้วลูกเนี้ย ไปไกลแล้ว ใจเย็นครับเดวี่ เฮ้ยสวย ไป โอ๊ย นิดเดียวรายละเอียดเล็กน้อย
Nil nil.
มาฟองริเบรี่เอาอย่างที่ผมบอกนะผมนี่หวังถึงอาเยนล็อบเบนละ
Musiala, Rummenigge,
ต้องมีว่ะ
Zé Roberto.
สวยลิขสิทธิ์ต้องซื้อว่ะขนาดฟิลิปลามยังมา
Gabriel Jesus.
ผมว่าริเบรี่มาได้แล้วฟิลิปลามมา
They need to play this quickly in transitions like this.
ต่ออย่างเงี้ย โอเค
Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that.
ยอม ใจ ตัวอื่นต้องมาครับชไวนี่อย่างเงี้ยบาสเตียนอะผมว่าก็มีสิทธิ์เอาดิ
They've got to make this nice and quick.
ไปก่อน
He could be in here.
สวย
And he's managed to get free.
ผมขอเล่นลูกนึงนะโอ้โหไม่ติดไปได้อยู่
Now the finish!
อ่าโอเคนับหนึ่ง ลูกเทิร์นอย่างนี้ไม่ค่อยติดแหละ
Goal! Arsenal!
มาครับนับหนึ่งอาร์เซนอลขอเปิดเสือใต้ก่อนละกันนะครับบาเยิ
Swift, incisive, deadly,
ร์น
all done in a matter of seconds.
มาดิ
Quick, decisive and unerring.
นับหนึ่งแล้ว
A textbook example of, of how to turn defence into counter-attack.
ใจเย็น ใจเย็น
That'll do for me every time.
นี่ไง เจอจันลีไง
Arsenal
สวยเสาแรกดิออกมา
Gabriel Jesus!
โอ้โห นับสองครับไหล
Oh,
กราบิเยลเจซุส
hot knife through butter!
นอยเออร์ ออกมาอย่างนี้ก็
They have done it again!
โอเคเลย มามาเว้ยสองลูกไวว่ะ
Arsenal clearly executed that with considerable confidence. It only took seconds to score once the ball was recovered.
เฮ้ย โหสวยช่องนี้ เฮ้ยโอเค
Arsenal grab a couple of goals without reply.
เกือบ ปุยเกือบปุย
It's two nil.
เอาว่ะ
To be expected, Peter.
ฟิลิป ลามร้อยสี่นี่คือเยอะมากนะครับ
They've gone and stepped it up, something they've been threatening to do and will continue to.
เยอะจริงๆนะร้อยสี่นี่คือ แบบ ของแท้
Terrific header!
เอ๊ะเกือบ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 ริเบรี่
Attempt, just the wrong outcome.
ผมว่ามาติเนลลี่ผมร้อยสี่
That is a really good chance missed, Peter.
อ่ะ คือกูอย่าง เวอร์นะแต่นี่คือไม่ เวอร์นะผมว่า
Certainly the way he's been playing.
ฟิลิปลามพอรับได้ครับร้อยสามร้อยสี่ ไปก่อน
Tomiyasu.
มาครับ
Great run on the overlap here.
โอ้ วิ่งไปทับกันซะแล้ว
That's a good run down the left.
ใจเย็นใจเย็น วิ่งโอ้
Mateus makes the interception.
ช้าไป ไปขวา โอเค ไปขึ้นมา
And it's Bergkamp. Gabriel Jesus.
โอ้โห
Oh, well played.
เผื่อเยอะจัดครึ่งแรก ได้อยู่
There's the whistle for half-time. Any strong opinions on the first half?
อาร์เซนอลครับ ผม จะต้องตามไปได้ รอแพ็คอาร์เซนอลมาครับโทนี่
Arsenal just didn't want the half-time whistle to be blown.
ดำจาน แพร
Convincing and controlled.
แล้วก็แจ็ควิลเชียร์นี่รอยิงจุดโทษอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะ
Arsenal in control at half-time,
จะถึงวันนั้นสักทีวันที่เปิดได้แจ็ควิลเชียร์นะครับ
two nil.
มาเว้ยลูมินิเก้ เซโรเบโต
Here we go again then.
มาแล้วริเบรี่อีกแล้วขึ้นทางริเบรี่ยาวๆเลยนะ
Ribery.
โอ้โหแต่เฮอร์นี้สวยวะ
Header!
อือหือเผลอไม่ได้
Oh, quality save!
ลูมินิเก้กอง หน้าโนหนึ่ง
And the keeper has reacted superbly there.
โอ้โห
Really anticipated that well, didn't he?
นี่สะบัด heading ไป แต่ซีแมนผมเนี่ยเสียอย่างเดียวคือไม่มีเตะพุ่งนะครับ
It's their second corner of the game.
หาที่เสริม skill ก็หายากเกินเลยไม่หานะ
Up to meet it!
โอ้เกือบสองละสองโมงละ
No, he didn't quite meet it right.
มีเตือนว่ะ สวย ไปได้อยู่ ได้อยู่ สายลงๆเจซูเจซูวิ่งเจซูวิ่งโอ้โห
Martinelli. He has found a way through.
แล้วมันไปวิ่ง
Great challenge, time to perfection.
หลังเบิร์กแคมป์มา
That's great defensive work. It doesn't take too much imagination to guess what would have happened otherwise.
จบแล้วจะดึงมาติ เนลลี่ไป
It's admirable, but ultimately he didn't know when to look for support.
เชสุ ดี โกโพเชอร์ของฉัน โอ้โห มา โอ้ เอาว่ะ ใจเย็น
Rummenigge. And here's Ribery.
มายังเช็ค
Whistle goes again.
ยังเช็คได้ อยู่ครับ
It's another offside decision.
ชีวิตจริงอ่ะ อาจจะโดนไปแล้วนะครับในยูฟ่าน่ะ ตกรอบไปแล้วอาร์เซนอล เดี๋ยวนี้เรามากระชับมิตรกัน <coughs> ได้อยู่ครับ ไปจาน
Gilberto Silva.
โอ้โห
Early stages of the second half, and still two between them.
ใจเย็น แปะออก วิ่ง
Yeah.
ในที่
And Mateus.
ไอเด็กเขาโอ้เขาใช้หลังคนเดียวนี่หว่าใช่ปะ
Musiala. Passes coming off in quick succession here.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปก่อน
Yeah. Gabriel Jesus.
มามา อีกทีวิ่ง สวย
Arsenal finding their passes.
บูกโย
Oh, that's fabulous.
บูกโยจานบีคอเต็มข้อ
Oh, he's got a
ยางตั้งแต่ปีมา โว
crucial block in there. Van Bouten defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
อยากแบบ ใส่เต็ม ข้อครับจันบี
And he was quick to react.
โอ้โห สวยสวย สวยใส่บา
There's nothing more infuriating for a fan than seeing passing without penetration.
ไปก่อน ในมี วิ่ง
They're just stuck in a rut.
มาตี้ โอเค
Oh, good ball, shots on here.
โอ้โหวันบุยติน
It's all a little bit desperate, but it's got the job done.
ให้ผมเต็มข้อสัก ลูกเถอะ
Yeah, they, they showed a vulnerability until the move was stifled.
ยังไม่ได้เกิด เลยลูกเต็มข้อ เนี่ย
That'll have stirred a little concern.
ไปวิ่งโอเคบูกาโยบูกาโย
Saka, he's picked his way through.
ยก โดนอีก
There's some great running on show here, but ultimately there was no way through.
เอ้า ผมทำออก
I'm struggling to work out whether that was brave or a bit stupid.
โอ้บูกาโย เกินปุย
Maybe both, actually.
กี่นาที เฮ้ย
Well, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
ได้อยู่โทมิ ออกมาก่อน อีกทีวิ่งสวยช่องนี้
Looking for a run. Oh, he's found support out wide.
โอเคยกไว้ยกไว้ยกไว้นั่นแหละ
He gets big.
มา
They are rampant.
เชสุดยกมือ นะ แต่เวียล่ามงโอเค
And the lead is three.
รู้กัน
It is surely done.
โอ้ย
No space, no problem.
เอาเว้ย
You just cannot stop him.
ใจเย็น
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had a
สุอุ้ย เฮ้ยโอ้ช่องนี้ โอ้โห
He's got the shot away!
เรียบคลีนชีทจบกัน
And yes, it's there!
ช่องเดียว ลูมินิกี้ โอ้ โห
Just the sort of forward pass he's been looking for. Very telling.
นี่โอ้โหดูโอ้โหวิ่งทำทาง วิ่งช่องนั้นแหละใกล้ๆนะ เฮ้ยได้อยู่ครับได้อยู่เก้าสิบแล้ว
So is this the start of a comeback?
ไป โอ้โหทดสี่
Been cut short.
อย่าบอกนะว่า
Wide.
โอเค เออ โอ้โห โอ้ส่งเบา อย่าบอกนะว่าสามสอง ตัวไกล
And he's in on goal.
โอเค ไปก่อน เรียบร้อย
Added time is up,
โอ้โหจี จี ครับจานนี่โอ
and there goes the whistle.
้
Arsenal are chirpy, cheerful and contented.
โอ้โหทีมโคตรสวย อ่ะผมชอบตรงนี้เลย
It was a comprehensive display throughout, and their tactician-in-chief
ทีมสวยจริงครับคือ แบบ โอ้โหชอบมากไม่รู้จะไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว สาย full team อ่ะผมโคตรชอบ
will draw great satisfaction from it.
เลยครับ